เขาสิว่าฉันบ่บาด
ที่ว่าเรื่องอีหยังกะเจ้ามาก่อน
อาทิ แล้วฉันจะผู้ใดปกติผู้ใดนั่งมองไหน
แล้ว แล้วคอย
ติ
คอยก็พยายามอุ่น
โอเคฉันจะไปบอกว่าผู้ชาย
แล้วไผสิว่าเจ้า
ฉัน ปฏิบัติ มามาใหม่คือมานั่งทีผู้อื่น
บ่เกี่ยวดอกบ่เกี่ยวมาใหม่มาหลังเฮาก็เป็นศิลปินคือกัน สิทธิ์เราทุกคนเท่าเทียมกัน มีงานวันนี้บวงสรวงที่ลานย่าโมนะคะ
สิใส่อันนี้ขึ้น สิใส่อันนี้ขึ้นรูปอีทางสอนกับบ่ได้
อุ้ย สวัสดีค่ะ
ฉัน
ไม่อยากกว่าแล้วพูดหน่อยเนาะเราอยู่ทั้งรถได้
ว่าฉันเตี้ยก็ว่าโลดแต้ม
บอท่านไหนบอกอีหยังเลย นี่ล่ะคนเฮาชอบมโนไปเองก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ
ว่าให้เจ้าของตี สารแบบอันเก่ง
อยากมีแฟนอะ
นี่ไหนวะ
อยากมีแฟน
โอเคชาร์จแบต
เร็วๆ แล้วมื้อคืนพอยายบาทอีหยังกูมาบอกอีหยังสะล้วนเขอีหยังเขา มาเขมาสะล้วนอีหยังใส่ ข่อยบูมื้อคืน แล้วอีหยังอันหนูมันผู้หายอีหยังว่าว่าข่อยก็เลยบอกว่า งั้นก็ล้างหน้าสดมาแข่งกันสิ ชุดสวยจังสวัสดีนะคะ
อยากนอนแห้งตอนเนี้ย ตื่นเช้าโพด
ข่อยบ่ทันกินข้าวจักคำไปนั่งกินว่าหันกะอันนั้น เป็นกินบ่
นั่นล่ะมันจังจอยบ่ต้องกินดอกแตม
หนูก็ไม่อยากผอมนะพี่
พรุ่งนี้
ผอมไปก็ไม่มีแฟน
แม่ใหญ่จุนนี่มา ให้เราเทศ ถึกลุ่มแท้
ข่อยถือตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
เจ๊บัวบานบ่ปานใดดอกเจ๊บัวบานจะปอบ
เจ๊บัวบานจะปอบอยู่เจ๊บัวบานจะสอนให้ปล่อยว่าง
แมน แมนที่ว่าเจ๊บัวบานมองโลกในแง่ดีแฮง
เพราะว่าชีแมนเจชีวิตเจบัวบานสวยงามอุ้ยคนดูสี่ร้อยยาย
ก็ชุดมันสวยอะเนาะ
เริชเริชคอมเมนต์เข้ามาค่ะเริชสองสาวสวยมาก ขอบคุณค่ะแต่รู้ตัวเอา
เอา
คนก็ร้อยสิมันซ่า
ไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะเพราะหนูก็รู้ตัวอยู่
พวกหนูรู้ตัวนี้ <laughs> อุ้ยรถน้ำโค้กนะแต่ว่าเขายังไม่ขาย
ขายแล้ว ยังไง
ไม่แม่เหมามาให้เราแล้วน่ะ
เหรอ
ใช่แม่บอกว่าเหมาลูกชิ้นมาทอดให้หลังเวที
ป่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะทอดก็ต่อเมื่อแบบว่าคนมาเยอะๆอะไรเงี้ย
เนี่ยแหละก็เยอะแล้วช่วงนี้
โอเค
จะอ้วกอ่ะเธอ
มาเที่ยวงานวังลพบุรีใส่ชุดไทยเที่ยววังสวยเลิศเห็นไหมว้ายคนดูห้าร้อยสามสิบยาย เลิศ คือเลิศคือคนดูตอนนี้เป็นคนเลิศ
กูสร้างเขา
แก้มฮักแม่บลูก
บอสเบิ่งท่าเบิ่งมันสิลด ฉันก็เคยดีใจจั่งซี้ล่ะ
ฮักแม่บลูกเริ่มกี่โมงวันนี้รำบวงสรวงถวายน่าจะประมาณ
ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะถ้าไม่มีอะไร ผิดพลาดหรือเปลี่ยนแปลงปรับปรุง อ่าใส่คอนแทคเลนส์แล้วหน้าเราก็จะเป็นแบบนี้ หน้าเราสวยจังขอบคุณค่ะสวย เอฟ ซี คุณกล้วยสวยมาก
อุ้ยสูจะอ้วก
จะว่วงเหมือนกัน กินข้าวบ่ได้ กินได้ก็แต่ก๋วยเตี๋ยว
จะอ้วกอุ้ย ท้องบ่นี่คือบ่มีผัวนำหมู่
อ๋ออ๋อ
มองหน้ากันละท้องคือประกัดนี่ติ
แมนไปไหนจ้าวันนี้มีร้องเพลงถวายเสียงย่าโมนะคะ ชีวิตลูกแก เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้
อุ้ยตะอ้วก
ยายค่อยขอดูหน้าเจ้าหน่อย
อย่าหา
สวย
วันนี้เธอแต่งหน้าแบบ
หนูขอ ขอเติมหน่อยนิดนึง
คลีน
มันคลีนไป
เติมปากอะ
อืม
เติมปากก็พอ
ขอเติมใต้ตานิดเดียว มันเป็นเซนเดียวไหม
จะอ้วก
พระอืดพระอมสวัสดีนะคะทุกคนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย
กินข้าวไม่ตรงเวลา เอาแม่อย่าเฝ้าไป แม่
อ่า ไม่เป็นไรเรามีพี่ชายที่แสนดีอยู่
ที่คอยดูแล
น้องกล้วยสวยมากสวยสวยขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ก็ทุกคนก็คงจะไม่มีอะไรนอกจากคำว่าสวย ใช่ไหมคะ
อ๋อตุด
พี่กุดุดขี่รถมาเหรอวันนี้
อืมนั่นดิ
เริช โอ้ยเอิญซื้อเขาออกไรสู สวยจังงานอะไรวันนี้รำถวายเสียงย่าโมนะคะ
สองมือกราบลงป้าเสียงแล้วสูงแห้งเด้อ่
ที ต้องเนื้อ เสียงอันแม่สุนารีเหรอ
เสียงโคตรหวาน แต่ว่าสูง เล่นหนึ่งทุ่มทุ่มทุ่ม ไอ้เปิ้นมาหอดไปสุ
ขอทาปากฟุ้งๆนะหนูว่าปากหนูมันไม่
ใช่ปากคือมันแบบมันอันนี้แฮงมันบ่ฟุ้งคือเราทาซื่อๆแหม
นี่ คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี อย่าให้หนูอยู่คนเดียวนะหนูขอร้อง
เดี๋ยวอยู่กับชีแกมเลย
โอ้ยอยู่กับอีแกมแห้งเป็นคักกว่าเก่าบัดนี้ ไม่จะตอกย้ำให้คักกว่าเก่า แก้มเออแก้มไหนบอกว่าจะเอารถมากลับวันนี้
เอามันทันอยู่นี่
อ๋อก็ถามซื้อๆ
นึกว่าจะเอามา
ลิปอันนี้สวยมาก ที่จริงมันเป็นที่ทาแก้มแต่ว่าหนูเอามาทาปาก
ฉันไปปล้นของแม่แชมป์มาแล้ว
สวยมาก ขอขึ้นนะคะ
เอาไม่ใช่ปล้นของแม่เจล
เรช
ฉันได้ท่าข้อบ่บุนี่
หนูก็ไม่ได้ทาคอพี่ดูคอหนูสิ
คือกัน บ่ได้ลงจิบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ไม่เป็นไร
เฮาสิทันอยู่บ่ว่าเฮาสิขึ้นไปเว้านำเขาเจ้านี่
ถ้ามันไม่ทันเราก็เตรียมตัวเราก่อนเลย
แล้วเฮาสิถอดชุดจั่งใด
เราต้องเอา
เพิ่นให้เราใส่ชุดนี้
เอาแม่ออฟแม่ออฟเอ่ออันนี้แม่ออฟจะมาถอนให้
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาอ่ะเขาแม่เปิ้ลให้เราใส่ชุดนี้ขึ้น
เข้ามาสีท่านค่ะ
นั่นล่ะ
เราก็ต้องบอกแก สองมือโอ้ยเราข่อยบ่ได้ลงคอให้จังไดนี่ ได้ไหมยาย
จ้ะ อืม อ้าว
จะอ้วกคือกัน อิหยังล่ะ ไม่หยังล่ะ สวัสดีค่ะมาคุยกันหน่อยเร็วเขาเหงาเตงว่วงเบฟ
ว้าย
<laughs>
เล่นทุ่มหนึ่งเด้ออ้าย มื้อวานก็บ่ได้ไปไสคือบ่มาแต่แว่นเช้าๆน้อ
อืม สายอยู่ดิ แต่งตัวสวยมากขอบคุณค่ะ
มี
แม่ขอโทษที่หนูมาเติมหน้านะแม่ เพราะว่าหนูต้อง อันนี้ไว้ standby คอนเสิร์ตหนูด้วย โชว์อะไร
โชว์เสียว
โชว์เซลค่ะ วันนี้มีรำถวายเสียงย่าโมนะคะทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมสองคนนี้แต่งตัวแบบ ใส่ชุดไทยเป็นเจ้าสาว คือวันนี้มี บวงสรวงคือสวยเถอะลูก อยู่ ลานย่าโมนะคะ สวยมากลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
อันนี้เราไปนอนชัยภูมิเลยเหรอ หรือนอนนี่
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่เราจะตกลงกัน แต่นอนชัยภูมิก็ดีนะยาย
แต่คันนอนนี่มันก็สิได้นอนไว นอนไวแล้วเราออกเที่ยงแม่นบ่ เราก็มานอนต่อเทิงรถ แต่ว่าไปพู้น สมมุติว่าไปนอนพู้นเราก็ออกเที่ยงคือเก่า เที่ยงคือเก่าแล้วเราก็บ่มีหม้องอยู่เดะบัดนี้
ก็แม่นแล้วว่า สองมือกราบลง
ชัยภูมิ อันนี้อำเภอใดวะ
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่ ชัยภูมิ
จตุรัส
โอ้ย
ไกลเหรอ
ไม่ไกลห่างจากไอ้โรงแรมละเอ้ยรีสอร์ทหลายอยู่รีสอร์ทดีบ่ห่างจากตัวเมืองบ่กี่โล
เลิศมั่นใจมี dolly eye แล้ว
จบ
เมื่อกี้ไม่มี dolly eye ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่เรา
มีเหตุแต้ม
อ้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลยเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ I love TikTok พี่ตอกไม่ใจดีกับเราเลยวะ
อยู่ไสล่ะอันมองเป็นโต๊ะหมองสอง
มี ปาติทองโทโทบักมองบักปาละเล็กเล็กเล็กสวยมากขอบคุณนะคะ คุณแม่คุณพี่คนสวย คือพระอม
อันนี้เต็นท์เรา
จ้า ที่สาม
พี่กีตาร์มาบ่บัดนี้มื้อนี้
น่าจะไม่